รางวัลนักแสดงดาวรุ่งชายยอดเยี่ยมแห่งปีได้แก่
ได้แก่ คุณบิวณัฐพล ไรยวงศ์นะครับจากเรื่องโอมพระยาไฟครับจากช่อง 7 HD และนี่หนุ่มรูปหล่อของเราอีกคนหนึ่งครับกับรางวัล ดาวรุ่งหญิง อ๋อดาวรุ่งชายครับ นั่นคือน้องบิวครับณัฐพลไรยวงศ์ครับ
ครับ สวัสดีครับ ผมบิวนะครับ ก็ก่อนอื่นเลยนะฮะ ต้องขอบคุณสำหรับรางวัลนี้นะครับ แล้วก็ขอบคุณช่อง 7 ด้วยนะครับ ที่มอบโอกาสให้นะครับ ขอบคุณนายบิเวอร์ฟิล์มนะฮะที่เลือกบิวไปเล่นในละครเรื่องโอปยาไฟนะฮะ แล้วก็ขอบคุณคนดูทุกคนนะครับ ที่ มอบกำลังใจให้นะครับ ขอบคุณครับ
ครับผม
ขอบคุณค่ะ
และนี่คือดาวรุ่งดวงใหม่นะจับตามองอีกคนหนึ่งนะครับ